จริงๆ แล้วพอเราพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมหลายท่านอาจจะรู้สึกไกลตัว แต่จริงๆ แล้วเรื่องเหล่านี้ไม่ได้ไกลตัวแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ Future Food Lab นะคะก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มของ Food Innopolis ในการช่วยผู้ประกอบการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะสามารถนำ องค์ความรู้ต่างๆ เหล่านี้ไปต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยให้ตอบโจทย์ความต้องการของตลาด
ต้องบอกว่าทางสถาบันเนี่ยค่ะของของเราเนี่ยร่วมมือกับ Food Innopolis เนี่ยก็มาหลายปีแล้ว ในความร่วมมือเนี่ยทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะที่มาจากทาง Food Innopolis นะคะที่อยากได้ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ประกอบการที่ต้องการตรวจวิเคราะห์อะไรบางอย่าง ที่เราใช้เครื่องมือของคณะ ก็รับทำการตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์ให้นะคะ ไปจนถึงลักษณะของการทำวิจัยนะคะ ไม่ว่าจะสเกลใหญ่สเกลเล็กนะคะ อันนี้ก็ก็ดูแลซึ่งกันและกัน รวมทั้งในเรื่องของการ training ให้กับทางผู้เชี่ยวชาญเราเป็นวิทยากรนะคะ ในแต่ละเรื่องเช่น Food Talk อะไรต่างๆเนี่ยก็ร่วมมือกัน
สำหรับแพลตฟอร์มนะคะต่างๆของ Food Innopolis ที่ช่วยผู้ประกอบการเราก็อยากจะให้เห็นภาพเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆค่ะ ส่วนแรกก็คือ Food Maker Space ซึ่งเป็นลักษณะของห้องครัว ซึ่งมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ครบครันและทันสมัย หลังจากนั้นก็คือแพลตฟอร์มของ Future Food Lab ซึ่งผู้ประกอบการสามารถที่จะเข้าไปใช้พื้นที่ของห้องปฏิบัติการ ภายใต้คำแนะนำของ นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดเลยค่ะเมื่อเราได้ผลิตภัณฑ์ต้นแบบในห้องปฏิบัติการแล้ว อยากจะทดลองผลิตในขนาดใหญ่นะคะจำนวนมากๆ เราก็มีแพลตฟอร์มที่เรียกว่าโรงงานต้นแบบผู้ประกอบการก็สามารถไปทดลองผลิตได้จริง แล้วก็ได้รับมาตรฐาน แล้วก็สามารถนำผลิตภัณฑ์นี้ไปทดลองขายทดลองตลาดได้เลยค่ะ
ทุกวันนี้ Food Maker Space ข้างล่างเนี่ยตรงที่ชั้นสองเนี่ยเรา service ในเรื่องของให้กับผู้ประกอบการเยอะมาก เขาเอาความรู้วิทยาศาสตร์เบเกอรี่เนี่ยไปพัฒนาร้านเขาได้ เพื่อให้เขาพัฒนาคุณภาพอาหาร คุณภาพเบเกอรี่เนี่ยให้ได้เหมือนกับว่ามีคุณภาพดีขึ้น เข้าใจในเรื่อง ingredient มากขึ้นอะไรประมาณนั้น Future Food Lab แน่นอนหนุนโดยตรงในเรื่องของ Lab Lab ในเรื่องการวิเคราะห์ ห้องนี้จะมี service ในเรื่องของ Lab เล็กๆ เช่น เรื่องวัดปริมาณความชื้น เครื่องวัด เอ ดับเบิลยู นะคะ เครื่อง พี เอช นะคะ หรือว่า การหาเหมือนกับค่าพื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับคุณภาพของอาหาร คุณพัฒนา prototype ได้ คุณก็ไปต่อได้ เช่น ถ้าคุณสมมติเบเกอรี่ เบเกอรี่คุณต้องการผลิตอาจารย์มี pilot plant คุณไม่ต้องไปลงทุนทำโรงงานเอง มาเช่าอาจารย์ใช้ก่อน เราช่วยคุณเติมไอเดีย เติมความคิดเหมือนมา blend กันแบบนี้อาจารย์ว่า cost ตรงเนี้ยตีมูลค่าไม่ได้ฮะที่คุณจะ save ไป ก็เหมือนกับเราลดความเสี่ยงตรงนี้ให้เขาตอนแรกนะคะ อันนี้ก็ยินดีนะ ถ้าใครสนใจเชิญเลยนะคะเบเกอรี่ของอาจารย์ เครื่องมือพร้อมมาก
การเปลี่ยนไอเดียให้มาเป็น ต้นแบบเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ ประโยชน์ของการที่เข้ามาทำงานร่วมกับแพลตฟอร์ม Future Food Lab นะคะ เราจะไม่ได้ให้คำแนะนำเฉพาะในเรื่องของงานวิจัยอย่างเดียว เพราะว่าเราจะช่วยในเรื่องของการให้แนวคิดในเรื่องของการตลาด ดูความเป็นไปได้ของตลาด รวมถึงความเป็นไปได้ในการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วย ก็เรียกได้ว่าเราพร้อมที่สนับสนุนจนผู้ประกอบการสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ จนสามารถออกสู่ตลาด แล้วก็สามารถขายได้เลยค่ะ
การเราอยู่ตรงนี้นะคะ Food Innopolis เนี่ยพาผู้ประกอบการเข้ามา หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการเดินมาหาอาจารย์เองทำให้อาจารย์สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ในโปรเจกต์ที่เราทำนะ หรือบางอย่างคือเราปรึกษาฟรีทุกอย่าง คนที่ไม่ได้จบ food science คนที่ไม่ได้รู้เรื่อง food แต่เขามี passion เรื่อง food อะแล้วทำยังไงให้เขาเก่งให้เขา smart ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือถ้าเราถ่ายทอดแบบ shortcut ได้ ทุกอย่างมันไปได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์มองว่าเป็นความภูมิใจ ไม่อยากเขาให้เชิญชวนคืออยาก challenge ว่าถ้าใครคิดอยากจะทำมาคุยเลย อย่ารอเหมือนเรามาเหลาโจทย์นะคะพอ sharp ขึ้นแล้วคุณสามารถที่จะไป go ต่อด้วยตัวคุณเองได้ เพราะฉะนั้นอย่ารีรอมีอะไรก็มาคุยกัน